รสอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลตแบบไม่มีน้ำตาล
ไม่
น้ำตรงนี้กรอบมาก
ใช่ช็อกโกแลต
ไม่ช็อกโกแลตแท้นะเป็นช็อกโกแลตแบบ ช็อกโกแลตปลอมอ่ะแบบใส่น้ำตาล
ช็อกโกแลตแท้เป็นยังไงลูก
อร่อย
ขมเหรอ
โดนมือเต็มๆก็
อร่อยอ่ะ
เหี้ยไม่อร่อย
ไม่หวานมาก มาขอชิมช็อกโกแลตเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงค่ะแรก
อร่อย
ก็มีความขมอยู่นะลูก
อันนี้ คือหนูโดนนิ้วแบบนี้เต็มๆขมมาก นี่ไส้อะไรเหรอ
คัสตาร์ดค่ะ
พาสต้า
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไม่อร่อยดูจากการแบบ กินไม่หยุดนะ ไม่หยุด
ขนาดนั้นเป็นช็อกโกแลตแท้ยังกินไม่หยุดเลย
ลองชิมกัน คัสตาร์ดกับ
ลองชิมไหม โอเคลองชิมแล้ว ลองชิมคือแบบหอมแล้วก็แหละ
โอเคขอบคุณค่ะมีอีกไส้หนึ่งนะคะ
เนี่ยเอาไปเลยถึง
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะโอ้ชิ้นนี้ อันนี้ไส้ชาเขียวเดี๋ยวดูไส้ในดูเอ้ยเดี๋ยวดูไส้ในกัน นี่ไส้ชาเขียว ลองชิมกัน หอมกลิ่นชาเขียว
นี่ช็อกโกแลตอร่อยมากเลย อันนี้ช็อกโกแลตอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
ช็อกโกแลต อันนี้ใช่อะไรนะ
หอม หอมชาเขียว อันนี้เหรอคะอ๋ออันนี้คัสตาร์ดค่ะ
ใช่ พาสต้าส่วนกัน
ช็อกโกแลต
จริง
จริงจัง
จังจริงอร่อยกรอบ
ฝากติดตามด้วยนะคะขนมของน้องโดนัท ที่ร้าน Fluffy Donut หน้าศาลากลางนครพนมค่ะ
แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ
แวะมาเที่ยวแล้วก็แวะมาชิมได้นะคะ